เมนูเมนูอาหารเย็น
นี่ค่ะ
อืม ได้กินแล้วนะจ๊ะ ได้กินจริงๆ
มีซ้อนไหม
จับแล้วนะ เย็นนี้จะมีปาร์ตี้ที่บ้านจ้า งานวันเกิด หมูกระทะต้องมาจ้าเตาเรียงแล้วจ้าสามเตาแล้วนี่ ไม่มี จัดไปจ้า หมูกระทะชุดใหญ่
ไปเอามา ประชาดูขอดูดิ ไปไปเอาการบ้านวิ่งเลย
ใจอันนี้เลยแต่ตักกระตงทอดนี่แหละ
เอาตักให้ยาย
กำลังไปกำลังไป
อะไรก่อนอันนั้นก่อนก็ไม่ได้ตัก โอเคสวยแล้วถ่ายได้
เอาแล้ว โอเคเคลียร์แล้ว
อย่าเอาฟันเหยินนะ
อืม เริ่มมะเร็งแล้วจ้า
เตาเธอไปเด้อ ฉันอยู่ได้หลายเตา นี่นะจะบอกเด้อเขาคือเขาทำไว้
นี่ซุมเด็กหน่อยเนาะ ซุมเด็กหน่อย
ใครหูตัวเป็นเด็กหน่อยไปทางนู้น
พี่แววยาย
มาปะแววมา
อย่าลืมยายเด้อ
กินได้นะครับ
นี่แก้วยาแววอะไร
เดี๋ยวของก็
หาหาเงินมาสร้างบ้านบ้าได้ๆมาอยู่ก็นี่เนาะ
สร้างบ้านที่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่ที่นี่
เออ
ยังไงแม่เธอก็มีแค่เธอนี่แหละ
แม่เธอบ่มีไผแล้ว มีลูกสาวกับมีลูกสาวคนเดียวนี่แหละเอาจังไดอีก
มีแค่สองคนนี่แหละ
หาเงิน มาช่วยกัน เห็นคนกันไหม
ยายนี่กินอะไรเนาะ
ไฟก็อ่อน
กินตะกะแตนจ้า กินตะกาตัวตะกะแตนค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวยายเอาอะไรเอาพักไหมพัก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
มีปลา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าคนละกล่อง
ทำไมมานั่งเนี่ย